รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลตากล้องสุดจี๊ด 2 Year Anniversary Gunnapat Charity ได้แก่ นัท ล็อกอิน I Knew I Love You
ไม่บอก มัวหยอกฉันมามัวแย่ฉันไป อ้อมไปไหนก็ไม่รู้ทำไมละทำไม
หยุน ล็อกอิน หยุน
ล่ะ เธอแอบคิดไกลทำไมไม่บอก มาหลอกให้คนไกลๆต้องงง กล้าสิเธอมั่นใจ
ออนล็อกอินมะนาวหวาน
หากว่าเธอมันคงเผยความจริงมาเถอะนะ เรากันเองอยู่แล้วโทษเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด
เล็ก ล็อกอิน กุลลิสา
เราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเธอเธอคิดยังไง คบกันมา
ติ๊ก ล็อกอิน แมวอ้วนสีฟ้า
คนรู้ใจ แค่กระซิบมาเบาๆได้ไหมจะมอบใจให้เธอทันที ไกลกันได้อีกนิดนะชิดกันได้อีกหน่อยนะ